อ้าว กลับมาแล้วเหรอ
ใช่ค่ะพี่จู
ทำไมช่วงนี้ติวหนักเหรอ เห็นกลับมาหมดสภาพทุกวันเลย
เออ อ๋อใช่ใช่ค่ะคือช่วงนี้เนี่ยแก้มติวหนังสือหนักมากเลยค่ะ
อืม เบาได้เบานะ เดี๋ยวจะไม่ไหวเอา
ค่ะ
เออ แล้ว พรุ่งนี้วันหยุดอะไปไหนปะ พอดีว่าพี่จะเอาแฟนมาให้รู้จักอะแล้วก็มาทานข้าวที่บ้าน
แหมเดี๋ยวนี้นี่มีแฟนไม่เห็นจะบอกน้องสาวตัวเองเลยนะคะ
หยุดเลยนะ ไม่ต้องมาแซวพี่เลย พี่เพิ่งคุยกันได้ไม่นานอะ ไปอาบน้ำแล้วไป
ค่ะงั้นเดี๋ยวแก้มขอตัวไปอาบน้ำหอมๆก่อนนะคะ
แซวเก่ง เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วค่อยกลับนะ
ได้ครับ
<laughs> อ่ะ ยายแก้ม ลงมาได้สักทีนะ นี่ ที่พี่บอกเมื่อวานอ่ะ นี่พี่ทามแฟนพี่เองนะ อ้าวทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ นั่งก่อนสิ
ค่ะ
ทามคะ นี่ยายแก้มน้องสาวสุเองค่ะ
บังเอิญจังเลยนะครับ
หึ นี่รู้จักกันเหรอคะ
อ๋อ พอดีแก้มเป็นเด็กที่ผมกำลังติวหนังสือให้อยู่อะ
อ๋อ <laughs> ฉันก็ว่า ช่วงนี้เนี่ยน้องสาวฉันเนี่ยติวหนักมากเลยนะ เบาได้เบานะคุณหักโหมเกินไปเดี๋ยวน้องสาวฉันจะไม่ไหวเอา
ก็ช่วงนี้มันใกล้จะสอบอะ ผมก็เลย จัดหนักให้แก้มไปหน่อย แต่น้องสาวคุณเก่งมากเลยนะ
นั่นไงนั่นไง อืม
ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าคนเป็นอาจารย์เนี่ยกล้าทำกับเด็กนักเรียนแบบนี้
จริง ไม่มีจรรยาบรรณเอาซะเลยไอ้พวกเนี้ยอืม
ครูไทม์ เดี๋ยวไปพบผมที่ห้องด่วน ครับ ครูไทม์ คุณรู้ไหม ว่าสิ่งที่คุณทำ มันทำให้สถาบันเสื่อมเสียชื่อเสียง ตอนนี้คลิปของคุณได้กระจายไปทั่วโซเชียลแล้ว
หมายความว่าไงครับท่านผอ
คุณก็ดูเอาเองแล้วกัน
แก้มไม่เป็นไรนะพี่รู้ว่าแก้มเจออะไรมาบ้างอะ เอางี้พี่มีแผน เดี๋ยวแก้มเนี่ยทำตามที่พี่บอกนะ
พี่โจไม่โกรธหนูเหรอคะ
พี่จะโกรธแกทำไมโกรธแล้วได้อะไรดีขึ้นมา ขอแค่แกคิดได้เนี่ยพี่ก็ดีใจแล้ว พี่รู้ว่าแก้มเนี่ยเป็นคนเก่ง ไม่จำเป็นต้องพึ่งอะไรแบบนั้นอยู่แล้วนะ
หนูสัญญาค่ะว่าหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอะ